อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันเสาร์นะครับที่ 3 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 นะครับขณะนี้ก็เป็นเวลา 4:50 นะครับนี่โป้ยเซียนสีเหลืองล้วนสวยนะ สีเหลืองเนี่ยใครจะสั่งเนี่ย6ต้น 6 ต้นแบบเนี้ย500ค่าส่งทั้งกระถาง100นะครับเหลืองล้วนมี เนี่ยแดงล้วนนะครับอ้าวชมพูอันนี้ พอดีลูกค้าเอาออกไปแล้วนี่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  นี่นี่ นี่อันนี้ นี่ชมพูล้วนก็มี ขาวล้วนก็มี จะให้คะสีแบบนี้ก็ได้นะครับจะให้คะสีแบบนี้ก็ได้เนี่ยครับมีของเยอะแยะนะครับนุ่น อันนี้เดี๋ยวจะรอเอาไปขายที่งานทุ่งคุ นะครับงานอะไรนะเขาเรียกอะไรนะเขาไม่ได้จัดชื่อเป็นงานเกษตรแฟร์เขาจัดชื่อเป็น อะไรนะ พหุวัฒนธรรม นะครับทำไมเขาตั้งชื่อนั้นก็ไม่รู้นะครับเนี่ย นะครับก็เนี่ย สวยๆเยอะแยะเลย นะครับนี่6ต้น500จัดได้เลยจะเอาคะสีก็บอกบางโตมาคะสีบางโตก็จะจัดให้ประมาณนี้นะครับจะเอาแดงล้วนก็ประมาณนี้เหลืองล้วนชมพูล้วนขาวล้วนชมพูมันมี2ชมพูนะอันนี้บอกก่อนนี่ ชมพูพบรักมันจะเป็นชมพูเข้ม นะครับเนี่ยจะออกแดงอยู่แล้วนะครับชมพูนะเนี่ยอันนี้คือชมพูนะอันนี้พบรัก เนี่ยพบรักนะครับจะเข้มนะครับใครชอบชมพูไหนก็บอกแล้วกันจะเอาชมพูหวาน หรือจะเอาชมพูเข้มก็บอกนี่จะเอาชมพูหวานหรือชมพูเข้มก็บอก นะครับก็ชอบแบบไหนก็ทักทายมาขาย6ต้น500ค่าส่งทั้งกระถางก็100นะครับอ้อไม้ใหญ่ต้นใหญ่หน้ารั้วนะครับ พี่อะไรนะ พี่กฤษดารับไปแล้วเนาะเดี๋ยวบางโตลืมดู นะครับขอเวลาแป๊บหนึ่งขอเวลาแป๊บหนึ่ง ขอเวลาแป๊บหนึ่งดูแป๊บหนึ่งจำชื่อลูกค้าไม่ได้ขออภัยจริงๆครับบางทีมัน จำไม่ได้จริงๆนะคือบางตัวต้องมาเปิดดูอย่างเงี้ย นะ คุณพี่กฤษดากรนะครับรับไปแล้วนะครับต้นใหญ่หน้ารั้วตรงนั้นแล้วก็ต้นนี้ นะครับต้นนี้ เอ๊ะใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ไหมนี่ เอ้ยเขียนผิดเล่นป่ะบางตัวเขียนชื่อผิดต้นไหนวะ เดี๋ยวนะครับ ต้นนี้บางโตเขียนชื่อผิดมันเป็นตัว N เดี๋ยวบางโตแก้ชื่อก่อน
ผมไปลองข้ามชายรั้วให้หน่อย
อะไรนะครับ
ผมไปลองชายรั้วนี่ให้ข้างใน
อ๋อได้แล้วแต่เปิดมาเลย
ได้แล้วครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะครับนี่ก็ของพี่กฤษดากรนะครับบางโตเขียนผิดเนี่ยต้องเป็นตัว N นะครับบางโตเขียนผิดแล้วก็ต้นนี้ นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับต้นนี้ นะครับต้นนี้ นี่ของคุณกวางนะครับ ก็คือลูกค้ารับแล้วเนี่ยบางโตจะบอกลูกค้าเลยนะครับนี่ คุณนัท ชยาการนะครับนัชยาการรับไปแล้วดอกตัวนี้สวยมาก มีอีก2ต้นนะ ดอกส่วนนี้แต่พุ่มจะใหญ่กว่านี้ ต้นนั้นไม่เคยออกไปไหนเลย นะครับต้นนั้นจะทำต้นแม่แหละมีอีก2ต้นจะทำต้นแม่แต่เดี๋ยวดูก่อน นะครับถ้าลูกค้าชอบจะเอาแบบนี้อีกก็มีนะแต่ว่ามันจะใหญ่กว่านี้นะ มันจะใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้เท่านึงนะครับอันนั้นทำต้นแม่อันนั้นไม่ได้กะว่าจะขายแต่ถ้าใครที่ พร้อมจะสู้ราคาบางโตหรือว่าอยากได้แบบนี้เป็นไม้ตัดแต่งรายละเอียดสูงอย่างนี้นะไม่ใช่เสียบเดียวโดเดไม่ใช่เสียบแบบนี้แล้วนะไม่ใช่แบบนี้แล้วนะครับไม้รุ่นใหม่มานี่จะสร้างทำโครงสร้าง ทำลักษณะทำทรงนี่แบบนี้แล้วนะเนี่ยอันนี้เห็นชัดๆเลย นะครับกิ่งก็จะประมาณเลขมงคลรากเลิกก็จะทำตามลักษณะไม้งามนี่ของคุณกวางทิ้งดอกเว้ย นะครับตรงนี้เมื่อเช้าตอนเช้าน้ำค้างลงเยอะ ของคุณกวางนี่ให้ส่งวันที่12นะทิ้งดอกจะแทงใหม่ทิ้งใบทิ้งดอกเนี่ยน้ำค้างลงเยอะตรงนี้เนี่ยดูดิทั้งวันเนี่ย เพิ่งจะเจอแดดช่วงบ่ายเนี่ยไม่แห้งไม่แห้งตอนนี้อากาศสวิงจัดตรงนี้ เนี่ยรดน้ำเนี่ยยังไม่แห้งเลย พรุ่งนี้ต้องงดนะครับเพราะว่าต้องให้มันแห้งสนิทเพราะตอยักษ์ญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ชอบชื้นๆนานนะครับเขาจะต้องให้แห้งสนิท ใครที่เลี้ยงตอใหญ่พวกเนี้ยไม้ใหญ่เนี่ยไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะครับดูเครื่องปลูกเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้ของคุณ อะไรนะกฤษดากรนะเนี่ยถ้าเราดูตอนเย็นเนี่ยมันยังมีความชื้นอยู่อย่างเงี้ยตอนเย็นไม่ต้องรดแล้วนะ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าเนี่ยถ้ามันยังชื้นอยู่เงี้ยพรุ่งนี้เช้าก็ไม่ต้องรดทิ้งยาวเลยทิ้งยาวถึง อีกวันเนี่ยค่อยรด เนี่ยอันนี้สวยมากอันนี้จริงๆบางโตจะไม่ได้อยากไม่ได้วางขายนี่หรอกก็คือจะไปออกงานจะไปโชว์อะไร จะไปโชว์อะไรเรื่องของเรื่องอ่ะเรื่องพูดเรื่องจริงไม่โกหกจะไปโชว์แล้วพอดีว่า มันกลายเป็นว่าที่เราขอไว้มันไม่ได้มันไม่ได้แล้วกลายเป็นเขาจัดไปให้ไว้ขายของก็คือบางทีเขาก็อยากได้ค่าล็อกค่าอะไรบางตัวก็เข้าใจแหละก็ไม่เป็นไรก็ยกกลับ แค่นั้นเองนะครับก็ไม่ได้เป็นไรเพราะว่าเขาให้ที่เราฟรีให้แค่นั้นก็บุญแล้วประมาณนั้นเหอะจะมาเอาอะไรเยอะแยะประมาณนั้นเหอะบางตัวก็เลยกลับ นะครับ ก็ตามนั้นนะครับนี่ก็มีต้นนี้แหละต้นนี้ใหญ่เพื่อนใหญ่กว่าเพื่อนจริงๆต้นนี้บางตัวจะไม่เอามาบางตัวกะว่าจะรอตัดทดให้มันได้พุ่มใหญ่เพราะพุ่มเดิมเนี่ยยังไม่ได้ตัดทดมันก็เต็มกระถาง6 ปีบแล้ว นะครับแล้ว9กิ่งด้วย นะครับแล้วสร้างกิ่งด้วยไม่ใช่ว่า9กิ่งแล้วเสียบแล้วก็โอ้ยสวยเลยอันนั้นคือสวยสวยคือเหมือนสวยแบบ standard อันนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นแบบพรีเมียมเพิ่มขึ้นมาอีกเพิ่มรายละเอียดของกิ่งเห็นไหม นะครับรอแค่ว่าบางโตจะตัดทดตรงนี้หรือว่าบางโตจะขลิบยอดแล้วก็รอกิ่งนี้เท่านั้นเองแต่บางโตว่าจะตัดทดเพราะมันเร็วหน่อยถ้าขลิบยอดแล้วก็รอกิ่งนี้มันนานก็คือลดอันนี้ลงเลยให้นี้มันขึ้นมันจะได้ขึ้นกันพอดีแล้วดูดิเว้นช่องไฟ นี่ดูการเว้นช่องไฟนี่บางโตให้เห็นรายละเอียดหมดแหละว่าบางโตทำอะไรไปบ้างนะครับก็ตัดทดนี่ดูกิ่งก็ยังเนี่ยเห็นป่ะยังไม่ คือไม้มันเป็นโครงสร้างอ่ะเพิ่งทำเสร็จปีกว่า2 ปีว่าเกือบ2 ปีรวมเสียบรวมอะไรด้วยก็เพิ่ง2 ปีก็เพิ่งจะได้แค่นี้เอง นะครับจริงๆมันต้องเป็นไม้สร้าง 3-4 ปีนู่นกว่าจะขายได้ ต้นนี้มันใหญ่ ทุกต้นก็จะเป็นรอยกิ่งแห้งเงี้ยเพราะมันเป็นการตัดสร้างตัดทำโครงสร้างขึ้นมา เนี่ยดูการเว้นช่องไฟ ไม่ใช่ว่ากิ่งขนาดนี้แล้วจะทำ3ได้คือเราก็ต้องดูตำแหน่งกิ่งด้วยมันมีรายละเอียดนะครับบางโตอธิบายก็วันนึงอะนะครับบางโตกว่าจะเรียนรู้ได้ก็ต้องมีครูบาอาจารย์คอยชี้แนะ นะครับไม่ใช่คิดเองเออเองว่ามันสวยแล้วกูก็สรุปเลยสวย มันก็ไม่ใช่มันต้องมีครูบาอาจารย์คอยชี้แนะว่าถูกต้องหรือเปล่าถ้าเราจะทำไม้ตามแนวทางโบราณที่เขาทำกันมามันต้องมีครูบาอาจารย์ชี้แนะอย่างไอ้ตอญี่ปุ่นทรงสูงอะไรมันตามความชอบของบางโตว่าเนี่ยมันทำได้ มันทำได้ให้มันสูงใหญ่มันเอามาเสียบไม้สีได้ไม่จำเป็นต้องเป็นไม้ดิบทรงพุ่มใหญ่ๆอย่างนี้อย่างเดียวให้มันเป็นทรงสูงเป็นไม้สีได้เท่านั้นเองนะครับแต่ไอ้พวกเนี้ยมันจะทำตามใจเราไม่ได้ต้องทำตามตำราทำตามความเห็น ของครูบาอาจารย์เขานะครับเพราะฉะนั้นไม้บางโตมีครูบาอาจารย์เพราะฉะนั้นทำไม่ได้ทำสัวๆถ้าลูกค้าไม่มั่นใจไม่เชื่อใจไปเปิดตำราไม้งามก็ได้ครับว่าการทำไม้9กิ่งหน้าใหญ่อย่างเงี้ยแล้วขึ้น ทำเขาเรียกอะไรอ่ะเนี่ยเว้นช่องไฟการตัดสร้างทรงเนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่อะไรมันจะมีไม่รู้ใน YouTube มีป่ะ นะครับก็เนี่ยไปดูเนี่ยก็มีต้นนี้แหละที่ยังอยู่อันเนี้ยโขดมันเต็มกระถาง6ปี๊บ นะครับแล้วพุ่มใหญ่เต็ม นะครับบางโตก็จะขายเท่าราคาต้นนี้แหละเพราะทุกอย่างมันเต็มหมดแล้วเป็นลูกไม้ที่ไม่ได้เป็นรองแดงอุดมทรัพย์เลยแหละ เผลอๆมันจะเป็นไม้ที่สวยกว่าด้วยเพราะว่ามันไม่มีตามท้องตลาดแดงอุดมทรัพย์มันก็มีใช่ไหมแต่เนี่ย จะมีแค่ที่นี่แหละนะครับจะมีแค่ที่นี่แหละแล้วก็จะมีเฉดเนี้ย ที่จะหวานกว่าก็คือมีต้นนู้นนะครับแล้วก็มีอีกต้นหนึ่งเนาะต้นหนึ่งของพี่ณรงค์เนาะอันนู้นจะ อมเยอะกว่า นะครับต้นนู้นสีจะขาวจะน้อยอันนี้จะ อันนู้นจะเข้ม นะครับแล้วก็อันนี้จะสว่างกว่านะครับมันจะเฉดมันจะต่างถ้าโดนแสงด้วยกันจะรู้ แต่ถ้ามองอย่างนี้ไม่มองก็เท่าๆกัน นะครับต้นนี้บางตัวถึงขาย 8,000 มันมี9กิ่งเสียบทำถ้าอย่างดีเลยนี่ ก็คือวางโครงสร้างไว้เรียบร้อยแหละถ้าลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเลยเลี้ยงให้มันใหญ่กิ่งยาวมากก็ตัดให้มันเป็นให้มันแค่ทรงบูม คือเหลือแต่ข้างบนเนี่ยเหลือแต่แค่ตรงนี้แหละเนี่ย รอกิ่งเนี้ยให้มันเข้านี้ นะครับรอกิ่งนี้มันเท่านี้นี่เมนกลางตรง กิ่ง9กิ่ง3 4 5 6 7 8 9เห็นไหมกิ่ง9กิ่งทำตามลักษณะไม้งามทุกอย่าง รากตัดแต่ง นะครับใครจะเอาด้านนี้เป็นหน้าไม้ก็ได้นะแต่ว่ามันเล็กมันดูเล็กมันดูไม่อลังการบางตัวเลยให้ด้านนี้เป็นหน้าไม้ นะครับมันใหญ่ดี นะครับอลังการหน่อยโขดเต็มเอ้ยพุ่มเต็ม รอแค่ให้มันครบทรงนั่นเองครับเนี่ยบางตัวของ 8,000 ต้นเนี้ยนอกนั้นก็ลูกค้าไปหมดแล้วนะ ที่เอามาที่จะไปเที่ยวมาเนี่ย นะครับ ก็มีต้นเนี้ยขอ 8,000 เพราะมันใหญ่กว่าเพื่อนนะครับก็ใครชอบก็ทักมาแล้วกัน นะครับแล้วก็ <coughs> อันนี้ลูกค้ารับหมดแล้ว ไอ้ต้นละ400 3ต้นพันก็ลูกค้ารับหมดแล้วนะครับลูกค้ารับหมดแล้วเดี๋ยวเย็นเนี้ยเดี๋ยวมืดๆเดี๋ยวจะถอนให้ ก็มีบางตัวจัดชุดอะไรไปปะนี่ที่ต้นที่19 20แล้วก็24เนี่ยที่ยังอยู่ไอชุดเก่าที่ลงขายต้นละ500เนี่ยใครจะเอาชุดนี้ก็ขอ3ต้นพัน นะครับเนี่ย19 20แล้วก็24เนี่ยใครจะเอาอันนี้ก็ขอ3ต้นพันเนาะ3ต้นพันค่าส่งมา100นึงเนี่ยใครจะเอาชุดนี้ก็ทักมานะครับไม้อ้อนี่มันมีติดดอกอยู่เท่านี้ นะครับมันมีติดดอกอยู่เท่านี้บางโตก็เอาลงขายรายชุดไปละกันเพราะว่ามันมีติดดอกอยู่9ต้นเอง ต้นที่9ยังติดยังบานไม่เต็มที่เลยบางโตก็ไม่มีไม้ขายเพราะดอกมันติดช้า เนี่ยอ่ะตีเลยตะกี้มันเป็นชุดพิเศษนะถ้าใครจะเอาก็ชุดพิเศษ เอา3ต้นพัน ค่าส่ง100นั่นคือชุดพิเศษนะมันเป็นชุดที่จะได้ปิดการขายของรอบเก่าต้นละ500ไป อันนี้เป็นไซส์ ต้นละ400นะนี่แดงตัวนี้ วูดอกสวยอะทรงสวยด้วยนะครับทรงสวยหุ่นดี นะครับแดงตัวนี้ม่วงดำแล้วก็ขาว ไม้เสียบเดียวลีลาลากกินขาดเว้ย นะครับนี่ชุดที่1นะครับเนี่ย ชุดที่1ทรงสวยหุ่นดีโอ้ยเห็นแค่นี้ก็ ไม้บางโตทุกต้นไม่ต้องกลัวมันจะเล็กนะครับเห็นอย่างนี้อย่างนี้เหอะนะครับถอนมานี่ใหญ่ทุกต้น ล้นนะครับถอนมาแล้วไปลงกระถาง11เดิมไม่ได้ลงกระถาง12ยิ่งไปกันใหญ่นี่ลง14แน่น ไปขึ้นนู่นเลยครับ16ครับ นะครับกระถางปี๊บครับ15 16กำลังสวย นะครับโดดไซส์ไปเลยขึ้นกระถาง14ก็จะแน่นไปขึ้น16เลย นะครับก็จะได้ซื้อกระถางทีเดียวเลี้ยงสักปี2ปีเนาะนะครับไม่งั้นพอไปขึ้น14อ้าว6เดือน8เดือนเต็มอีกแล้วนะครับไปอีกแล้วเปลี่ยนซื้อเสียตังค์อีกแล้วใส่กระถาง16เลยครับแต่ใหญ่ๆมากนะ18 20ยังไม่ต้องเพราะว่าเดี๋ยวมันจะพื้นที่มันเหลือเยอะแล้วทำให้ความชื้นอ่ะมันอยู่นานมันทำให้ไม้โตช้าเพราะว่า ถ้าชวนชมอ่ะมันชื้นมากๆนะครับรากมันจะไม่ค่อยทำงานมันจะรู้สึกว่าเอ้ย มันสบายอ่ะมันอยู่ดีกินดีไม่ต้องแตกรากก็ได้แต่ให้มันชื้นน้อยๆแบบแป๊บเดียวน้ำแห้งหมดเงี้ยเขาจะรู้สึกว่าเขาจึงต้องออกทำมาหากินแล้วไว้เดี๋ยวไม่มีกิน นะครับนี่ชุดที่หนึ่งนะชุดที่หนึ่งมีขาวมีม่วงดำมีแดงแดงตัวใหม่เนี่ยที่ดอกเป็นแดงแจ๊ดแจ๋เนี่ย3ชั้นเนี่ย นะครับนี่ ชุดที่สองก็นี่อันนี้ไม่ใช่แดงนะอันนี้เป็นบานเย็นนะบานเย็นอมม่วงม่วงนะนี่อันนี้ยังไม่มีออกตลาดนะเพิ่งบานที่นี่แหละนะครับนี่ชุดที่สองนะ แล้วก็มีขาวตัวนี้นะครับนี่ต้นดำด้วยนี่ ชมพูอมม่วงตัวนี้สวยไหม นี่อันนี้สวยมาก นี่สวยมากนี่เป็นลูกไม้นะโอ้ยกิ่งเสียเลยตะกี้ยกมา ตัวเบื่อบางทีไม้มันเยอะจัดอะ ยกแล้วอะไรนิดอะไรหน่อยก็กระแทกนะครับนี่ ชุดที่สองนะต้นใหญ่พวกนี้ถอนมาแล้วเริ่มเลย นะครับไม่ได้ยกโชว์ไม่ได้อะไรเลยยังไม่ได้ตัดแต่งไม่ได้อะไรเลยพวกเนี้ย ที่บางโตไปขายที่เขตไงใส่กระถาง16ได้หมดเลยนะครับใส่กระถาง16แล้วสวยเลยนะครับเนี่ยทั้งนั้นแหละนะครับเนี่ยนะครับก็ถึงบอกว่าใครที่ซื้อไม้บางโตไปอ่ะไปใส่กระถาง14 16เด้อ นะครับอย่าไปใส่กระถางเท่าเดิม11 12ไม่ต้องใส่เพราะว่าใส่แล้วมันใส่ไม่ได้มันแน่น นี่ชุดที่สองนะครับนี่ชุดที่สอง แล้วก็ชุดที่สามนี่แดงตัวหนึ่งแดงสองชั้นลูกไม้นี่ กีบดอกเป็นกำมะหยี่นี่ นี่เพิ่งจะบานเลยเห็นไหมนี่ โคตรใหญ่อ่ะอันนี้เสียบเดียว แต่ไม้เสียบเดียวยังไงมันก็ได้เปรียบเนาะดูดิพุ่ม ไม้หลายเสียบแต่มาแค่นี้แต่ไม้เสียบเดียวแม่งแน่นกว่านี่ตอญี่ปุ่นด้วยนะตอญี่ปุ่นทรงสูงนะเนี่ยแต่ว่าตัดสั้นเพราะมันเลี้ยวเห็นไหม เห็นมันเลี้ยวไหมต้องตัด นี่ เหลืองซับเจริญเบอร์2นี่ชุดที่3นะ แล้วก็นี่ ชมพูนี้ บางโตไม่รู้ชื่อหรอกพวกนี้มันเป็นไม้ตัวใหม่ๆ เป็นลูกไม้ที่เอามาทำไม้ตัวใหม่ๆบางโตจะมีไม้ตัวใหม่ๆเต็มเลย นะครับก็เลยแบบไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรอ่ะเพราะว่า มันไม่รู้อ่ะเพราะว่าโอ้โหมันเยอะจัดอ่ะถ้าตั้งชื่อเปิดตำราไม่ทันแหละ นะครับอันนี้เป็นคล้ายๆเป็นตอลีลาเล่นรากนะ นี่ดูนะครับวางกิ่งวางโครงสร้างไว้ ชุดที่3 3ต้นพันค่าส่ง100นะครับอันนี้3ต้นพันค่าส่ง100นะครับใครชอบก็ทักมา ใครชอบก็ทักมา3ต้นพันค่าส่ง100แล้วก็มานั้นอ่ะชุดพิเศษนั่นก็1,000ค่าส่ง100เหมือนกันแต่มันเป็นไม้ไซส์ที่ มันยังค้างเติ่งอยู่กับไอชุดต้นละ500ชุดเก่าอ่ะเนี่ยมีแค่นี้กันนี้ก็ขาย3ต้นพันค่าส่ง100เหมือนกันเนี่ยเป็นชุดเก่า นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็น่าจะลงตอญี่ปุ่นทรงสูงเนาะ นะครับมีอยู่หลายต้นเหมือนกันที่ดอกทยอยมาแล้วเนี่ยแต่ว่าไม่รู้พรุ่งนี้จะบานเปล่านี่ ม่วงมหามงคลก็มี แดงอุดมทรัพย์ก็มีตอญี่ปุ่นทรงสูงเหลืองทรัพย์เจริญเบอร์2ก็มีเนี่ยม่วงมหามงคลมีหลายต้นอยู่หนึ่งชมพูตัวใหม่ก็มี นะครับนี่ก็สวยนี่นะครับอันนี้ลูกไม้ใหม่ นี่คือดอกตัวเนี้ย สวยมากกิ่งมันยาวดีจังเลยนะครับนี่ไปตัดทดเลยตัดทดไปเสียบเพิ่มเติมได้เลยนะครับสวยมาก นู่นเหลืองทรัพย์เจริญต้นใหญ่เนี่ยแดงดำ นะครับแดงอุดมทรัพย์นะครับพอมีนะครับเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะลงขายรายต้นต้นละ500นี่โหนี่มีหน้าทองด้วยอันนี้ตัดสั้นหน่อยเนี่ยเหลืองทรัพย์เจริญนี่ มีหน้าทองชัดเจนเลยเป็นปื้นอย่างเงี้ยไม่ลบแน่อย่างเงี้ยอยู่กันยันตายไปข้างนึง นะครับใช้ได้ใช้ได้นะครับ แล้วก็มีไม้นี่ไม้ไซส์ต้นละ400นี่3ต้นพันดอกก็มากระปุดกระปอยอย่างเงี้ยจะบานมั่งไม่บานมั่งไม่รู้แหละ นะครับเนี่ยอันนี้ขาย10ต้น 3,000 ค่าส่งก็300นี่ใครจะเอาทักมานะครับ ก็ชอบแบบไหนทักมาอ๋อใครสนใจไม้กระถาง6นิ้วไอ้ที่ลงเมื่อเช้าตรงนี้นู่น คุณพี่อะไรรับไปแล้วอยู่ตรงนู้นนะครับเนี่ยเดี๋ยวถอนคืนนี้นะครับเดี๋ยวถอนคืนนี้ ก็มีแต่เนี่ย13ต้นพันค่าส่ง100เป็นไม้เหมาดอกก็มาตุมๆอย่างเงี้ยมีทุกสี มีทุกสีเนี่ย13ต้นพันค่าส่ง100มีทุกสี นะครับมีทุกสี อันนี้ของพี่ณรงค์นะครับ บางโตลืมกบ เครื่องปลูกบางโตแต่งรากรอบใหม่ให้พี่ณรงค์เขาไงแล้วก็ลืมกบเครื่องปลูกแดดมันแรงตอนบ่าย แม่แดดมันแรงตอนบ่ายเล่นซะใบร่วงเลยนะครับเพราะว่าไม้พอมันเปิดหน้าไม้ปั๊บมันร้อนไงแล้วรากพวกเนี้ยบางเส้นเขาไม่เคยชินกับการยกออกมาแต่ง บางโตก็แต่งทำเป็นสายน้ำสายอะไรแล้วบางโตลืมปิดเครื่องปลูกบางโตคิดว่าอากาศอย่างนี้ไม่ต้องปิดหรอกที่ไหนได้ช่วงบ่ายโมงช่วงอะไรแดดมันแรงมันมาแบบวูบเดียวแรงเนี่ยทิ้งใบเลย นะครับเนี่ย ไม้ถ้าเขาไม่ ให้เห็นได้ชัดเลยว่าไม้มันไม่เคยถูกยกขึ้นกระถางมันไม่เคยถูกโชว์ที่ไหนมาก่อน มันเป็นไม้ขุดร่องสวนและทำทรงและจัดแต่งแล้วเอาขึ้นมาทำแบบนี้เพราะนั้นไม้ไม่เคยถูกยกโชว์มาถูกตัดแต่งรากอะไรที่บางโตแล้วก็ยกโชว์ที่นี่ที่แรกเนี่ยพอยกเรายกโชว์แต่งรากรอบใช่ไหมรอบแรกอ่ะไม่เป็นไรพอรอบสองมายกโชว์ที่เนี่ยแล้วแต่งราก พี่ณรงค์เขาบอกว่าเดี๋ยวแต่งรากให้เขาเลยรอบสองบางโตก็ไม่เป็นไรยกขึ้นหน่อยแล้วแต่งรากให้เลยรอบสอง แล้วบางโตไม่ได้กบเครื่องปลูกไงบางโตกะว่าปล่อยไว้งั้นแหละเพราะว่าดูแลอากาศไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ มาที่ไหนได้ แม่งทิ้งใบเลยนะครับบางโตลืม มันไม่ใช่มันบางโตคิดไม่ถึงเนี่ยทิ้งใบเลยเห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องรอเขาเซตตัวเองใหม่ รอเขาเซตตัวเองใหม่เพราะว่า มันตากแดดอยู่กี่วันอ่ะ4 วัน 3 วันเนาะ โตลืมเนี่ยเพิ่งมาโปะเครื่องปลูกเมื่อบ่ายนี้เองนะครับก็เลยแบบอุ๊ยลืม นะครับก็เลยทิ้งคือจริงๆพอไม้พอมันยกโชว์อย่างเงี้ยเราขึ้นมาแต่งรากเนี่ย มันต้องกบเครื่องปลูกไว้ก่อนเพราะว่าต้องรอให้เขาพร้อมจนกว่าเขาจะ อะไรเขาเรียกว่าหายเจ็บตัวหายอะไรอ่ะเขาถึงจะเริ่มต่อจริงๆไม้กำลังให้ดอกอย่างนั้นอ่ะไม่น่าแต่งรากหรอกแต่ว่าพี่ณรงค์เขาเข้าใจดีแหละว่าเดี๋ยวไปมันก็ต้องทำเดี๋ยวก็ต้องเซตใหม่อะไรใหม่ก็ทำไว้เลย นะครับนี่เห็นป่ะเนี่ยอากาศมันสวิงมากตอนเช้าตรงนี้นี่ฝนตกเป็นน้ำค้างเลยนะ เอ้ยน้ำค้างตกเป็นน้ำฝนเลยนี่ดูดิ แฉะแฉะเลยอ่ะแล้วกว่าจะมีแดดวันนี้ก็กว่าจะมีแดดก็ที่ลงคลิปเมื่อเช้า9 โมงแล้วใช่ไหมยังไม่มีแดดเลยอ่ะนะครับเพิ่งจะมีแดดช่วงบ่าย 2เนี่ยแหละนะครับอากาศกว่าจะโล่งนะครับเพราะนั้นมันก็จุกจิก เอานี่มี3แม่บางโตอยากขายออกไปเลยเนี่ยใครช่วยบางโตซื้อหน่อยเหอะนะครับบางโตอยากได้สตังค์เนี่ย ม่วงเนี่ยม่วงศักดาม่วงจินดาเนี่ยที่มันเนี่ย รากมันสวยมากเลยนะเนี่ย ใครเอาไปเอาไปเลยเนี่ย3 ต้น 2,000เอาไปเลย นะครับบางโตหงุดหงิดละ นะครับเนี่ย3บางโตขายทำไม้ต้นใหญ่ละนะครับเนี่ย3 ต้น 2,000เอาไปเลย เนี่ย3 ต้นเนี่ย 2,000เอาค่าส่งมาให้บางโต โอ้โหมันใหญ่เว้ย เอาค่าส่งมา200ก็พอเอาเนี่ย3 ต้นเนี่ย 2,000เอาไปเลยเอาไปเลย นะครับขายเลยนะครับแล้วก็นี่มีกี่ต้นเนี่ย1 2 3 4 4 ต้นอันนี้มัน 1,500 1,500 1,500มันเป็น 4,500เนาะ 4,500 5,500เอา4 ต้นนี้เอาไป 4,000เอาไปเลยเนี่ยค่าส่งมาให้บางโต300ป่ะ นะครับขอแค่นั้นนะครับขอแค่นั้น นะครับใครชอบก็ทักทายมานะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะสวยไหมนี่บางโตเขียนชื่อเขาผิดจริงๆนะมันเป็นตัว N ตัวใหญ่นำหน้า ขออภัยจริงๆพี่กฤษดากร นะครับพี่กฤษดากรขออภัยขออภัยบางโตเป็นตัว T เฉยเลยมันเป็นตัว N นะครับเดี๋ยวบางโตต้องมาแก้ ชฎาเพชรสวย นะครับแล้วก็เนี่ยชุดหนึ่ง3 ต้นพันค่าส่ง100ชุดหนึ่งโอ้โหต้นใหญ่สวยชุด2เนาะ ชุด3นะครับแล้วก็ชุดพิเศษนะครับชุดพิเศษ นะครับแล้วก็ ลูกไม้ ดอกชั้นเดียว ต้นนั้นดูดิใหญ่ไหมอ่ะใหญ่จริงไหมอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าโมนี่ใหญ่จริงไหมอ่ะ นี่ดูเลยดูไกลๆเลยไม่ต้องดูใกล้ๆอ่ะนะครับเนี่ยเทียบกับกระถาง6 ปีเลยใหญ่จริงไหมอ่ะ นะครับใหญ่เท่ากันไหมอ่ะนะครับเนี่ยเห็นเปล่าแค่ว่าพุ่มอันเนี้ยพุ่มมันเต็มกว่าเพราะว่าดอกใบมันเยอะกว่าอันเนี้ยมันคือไม้จะแต่งพุ่มไม่ได้กะจะเอามาขายหรอกนะครับก็พอดีว่ามันไม่ได้โชว์ก็ไม่ต้องก็ขายแม่มซะเลย เนี่ยดูดิใหญ่กว่าไหมอ่ะนู่น นะครับเนี่ยอันนี้ไม้ ต้นเนี้ยโครงสร้างเรียบร้อยหมดแล้วแต่ว่าดอกมันเพิ่งมาใบมันยังไม่ร้อยเห็นป่ะดอกทยอยมาแล้ว เนี่ยขอ 8,000 นะครับมีต้นนี้ต้นเดียวแล้วนะก็คือจะมีรอบหน้ามาอีกมันดอกมันยังมาไม่ได้ไง นะครับก็ไม่รู้จะเอามาวันไหนแหละเดี๋ยวก็มีดอกสีเนี้ย นะครับมีสีเนี้ยแต่ต้นใหญ่เลยนะเต็ม6 ปี๊บเลยนะ เต็ม6 ปี๊บเลยมันใหญ่เบ้มเลยใหญ่กว่านี้นะครับใหญ่มากอันนั้นเป็นต้นแม่แล้วนะเป็นตัวต้นใหญ่ล่าสุดเลย นะครับแต่ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเอามาดีไม่เอามาดีเพราะว่าเอามาแล้วเดี๋ยวก็กลายเป็นว่าขายของแพงอีก แต่ไม้บางตัวมันทำโครงสร้างมาขนาดเนี้ยแล้วคิดดูแล้วกันเนี่ย9 กิ่ง 7กิ่งหรืออะไรนี่ต้นนี้7หรือ8วะ เนี่ย สวยมากเลยนะ2 4 6 7นี่7ถ้ามันเป็นกิ่งแค่ธรรมดาเราเสียบขึ้นไปใช่ไหมมันก็แค่7กิ่งมันก็ไม่ได้พุ่มละเอียดขนาดนี้ นี่ตัดขึ้นมาอีกเนี่ยดูดิทำขึ้นมาอีก เห็นไหม เนี่ยวิธีการสร้างไม้ที่แบบ มันอธิบายยาก นะครับอ๋ออันนี้เป็นรอยรากกรุบเข้าไปเนี่ยตัดเห็นป่ะต้องตัด เพราะว่า ต้องเปิดหน้าให้มันสวยอะนะครับนี่ แต่จริงๆเอาฝั่งนี้เป็นหน้าไม้มันก็สวยเหมือนกันนะ แต่ทำไมแต่ พอฝั่งนี้รากมันหุบเข้าไปข้างในนี่เห็นไหม เนี่ยแล้วมันมีรากนี่ทิ่มมานี่มันไม่ได้เป็นไรนะคือรากมันทิ่มออกมาแล้วรากฝั่งนี้หุบเข้าไปวิ่งเข้า นะครับก็ต้องแต่งให้สวย ลักษณะมันดีมากต้นนี้ดอกสวยลักษณะดี ทุกต้นเนี่ยดูเนี่ยเป็นกำแพงเลยนี่ของคุณกวางนี่ก็ลักษณะดี นะครับเนี่ย นี่ลักษณะดีคือไม้ทำพวกนี้มันจะมีเสน่ห์ เรามองแล้วเราจะไม่เบื่อเพราะว่าลักษณะแค่ลักษณะมันก็ดีแล้วเนี่ยโครงสร้างก้าว นี่ก็ลักษณะดี เนี่ยจริงๆต้องตัด กิ่งนี้ออก แต่พอตัดกิ่งนี้ออกเนี่ยมันจะเหลือตรงเนี้ยเยอะ ก็ต้องเอาไว้เนี่ยเห็นไหมก็ไม่ใช่ว่าอะไรนะนี่เอาไว้ก็สร้างกิ่งขึ้นมาใหม่ให้มันออกมา พอกิ่งตอนแรกมันออก2หรือ3ไม่รู้ก็ต้องตัดออกให้มันกิ่งมันวิ่งมาทางนี้แล้วก็เสียบนี่มาเสียบตรงนี้ นี่เห็นไหม อ้าวสวัสดีครับ นี่มาเสียบตรงนี้เห็นไหม ไม่ได้เสียบตรงนี้นะนี่มาเสียบยอดนี่เขาเรียกไม้เสียบยอดของจริงแหละเนี่ย ก็ดูตามตำราแล้วกันนะครับนี่ไม้เสียบยอดของจริงๆเนี่ยเดี๋ยวต้องตัดออกแต่ว่ายังไม่ตัดเพราะว่ามันรับกับกิ่งข้างหนึ่งอันนี้ของพี่กฤษฎากรเอาไปแล้วนะแต่จะอธิบายให้ดูว่าเนี่ยมันมีรายละเอียดจริงๆนี่เขาเรียกไม้สีเสียบยอดของจริงที่เขาไว้เดินงานที่เขาไปลงงานประกวด นะครับไอ้ที่เราเห็นก็คือพูดตรงๆแหละ ลงงานอะไรยังไม่ค่อยได้เพราะว่ารายละเอียดยังไม่ถึงนี่คือเนี่ยทำขึ้นมาอย่างเงี้ยนี่เสียบยอดจริงๆเนี่ย ไม่ได้เสียบตรงนี้นะนี่ขึ้นไปนี่เสียบนี่เพื่อให้ได้พุ่มแบบนี้ นะครับเนี่ยเดี๋ยวเขาตีกิ่งอย่างเงี้ยเห็นไหมเขาเริ่มแล้วเดี๋ยวก็ต้องปาดออก เดี๋ยวก็ต้องปาดออกนะครับก็เดี๋ยวลูกค้ามาเอาเท่านี้ก่อนดีกว่าก็เท่ากับมีต้นนี้เนาะ นะครับใช้ได้เลยอลังการดี ใหญ่ดี ได้ความใหญ่ไม่ต้องทำอะไรแล้วต้นนี้ถ้าเสียดายกิ่งไม่อยากตัดก็ขลิบยอด ขลิบยอดขลิบยอดไปเรื่อยแต่เขากำลังให้ดอกไม่ต้องทำอะไรหรอกปล่อยมันเถอะนะครับนี่ปล่อยไว้อย่างนี้แหละนะครับอันไหนดอกเสียก็ตัดดิดทิ้งมา เนี่ยดอกกำลังมาไม่ต้องไปอะไรก็ปล่อยมันพอดอกหมดแล้วก็เริ่มขลิบยอดนี่ถ้าคนเสียดายนะขลิบ แล้วรอกิ่งเนี่ยวิ่งขึ้นมาเดี๋ยวมันจะเท่ากันเองก็ใช้เวลาประมาณ 4-5 เดือนแต่ถ้าหากแบบ หงุดหงิดใจก็คือเนี่ย1 2 3เนี่ยตัดแค่นี้แค่นี้แค่นี้นี่ ให้พุ่มมันเตี้ยเท่ากันนี้ ก็ balance แล้วก็รอกิ่งแตกใหม่ก็เข้าทรงเลย แล้วแต่ลูกค้าเลือกอะครับมันช้าเร็วมันต่างกัน 2-3 เดือน ถ้าลูกค้าไม่รีบก็ขลิบเอาขลิบยอดเอาแต่ถ้าลูกค้าบอกว่ากูอยากได้ทรงเลยก็ตัดทดเลย นะครับมันไม่มีอะไรตายตัวนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ